กระดาษทิชชู่ทั่วไปอะที่พลอยเคยใช้อะมีปัญหาก็คือฝุ่นเกาะนะคะ ฝุ่นเกาะใช้แล้วแพ้นะคะ เอาใช้เช็ดหน้าแล้วเนี่ยหน้าขึ้นสิว ก็เลยมาเจอกับตัวนี้นะคะ ซึ่งตอบโจทย์แก้ปัญหาให้พลอยได้ก็คือ เป็นกระดาษทิชชู่แบบ เยื่อไม้ออร์แกนิกนะคะ มีความเหนียวนุ่มเวลาที่แบบว่าเช็ดหน้านะคะ เช็ดหน้าไม่รู้สึกสาก แล้วก็ รู้สึกนุ่มอะรู้สึกว่าเขาสะอาดแล้วพอใช้แล้วไม่แพ้ พอใช้แล้วรู้สึกดีรู้สึกไม่แพ้ แล้วตัวเองเป็นคนที่แบบใช้กระดาษทิชชู่เยอะมาก ใช้กระดาษทิชชู่เยอะมากในชีวิตประจำวันนะคะ ก็เป็นภูมิแพ้ด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็แบบอากาศหนาวก็แบบเป็นหวัดอะไรเงี้ย ใช้กระดาษทิชชู่เยอะมาก พอมาเจอตัวนี้คือรู้สึกดีมากนะคะ รู้สึกแบบนุ่มมากก็เลยแบบกดสั่งมานะคะ มีทั้งหมด 20 ห่อ ตอนที่พลอยซื้อคือราคา 169 บาท แต่ว่าตอนเนี้ยราคาขึ้นเป็น 199 บาท แต่พลอยบอกเลยนะคะ คุ้ม